สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบักหุ่งเนาะครับเนี่ย ไปเลาะเบิ่งว่าเฮาสิเก็บส่วนใด ก็คือก็เก็บไปบางส่วนแหละพี่น้อง แต่ว่าก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วก็จะหาเก็บอีกเทื่อนึงเนาะครับเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องก็ตามมาครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องอันนั้นครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บนะครับ เดี๋ยวผมใส่ขานี่มาจังซี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องตามมาครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะมาทางนี้ครับ เห็นบ่พี่น้อง ก็อาจจะบ่ถนัดนะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกล้องขึ้นให้พี่น้องเบิ่งก่อน เห็นบ่ อยู่ข้างหลังนี่พี่น้องนี่ ดกคักดกแน่ครับ ต้นที่เคยถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนี่แหละ ดก เดี๋ยวผมจะอันนี้กล้องขึ้นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวขาขึ้นจังหน่อยพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง บ่รู้พี่น้องจะเห็นชัดถนัดบ่พี่น้องนี่ มาพี่น้องนี่ เฮิมๆเลย อยู่นี่กะเท่าที่สายตาเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ประมาณเกือบ 100 นะพี่น้องนี่ น่าจะใกล้เคียงแล้วพี่น้องนี่ น่าจะใกล้เคียงเลย ต้นนี้ ต้นข้างๆนี่ก็หลายพี่น้องนี่ แต่ว่าต้นนี้ เฉพาะต้นนี้ก็จะเป็น 100 ครับ เดี๋ยวผมจะอันนั้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็จะใช้ระบบนี่แหละพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เหลืองหมดเลยดินี่ นี่ เหลืองหมด หน่วยนี่ก็ประมาณกิโลนะพี่น้องนี่ นี่ระดับนี่ ซุมหน่วยลักษณะนี่เนาะครับ นี่พี่น้องนี่ นี่เหลืองหมด ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งชัดๆนี่พี่น้อง นี่เหลืองหมดแล้วนี่ ซุมนี่ระดับกิโลนะครับพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ เหลืองหมดนี่ พวกนี้รุ่นกิโล เห็นบ่พี่น้อง เป็นงนๆๆขึ้นจังซี่นะ เห็นบ่ เพราะว่าคันนับน้อยๆนำ เพราะว่าน่าจะเกิน 100 พี่น้องพุ้นนะ หลายอีหลี อันนี้ก็ครบ เขาเอิ้นครบรอบปีแล้วพี่น้องที่ปลูกไว้เนี่ย ที่มันเป็นหมากมันตั้งแต่ข้างล่างพี้เลย เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ที่มันเป็นหมากมันตั้งแต่พี้พี่น้องพี้ ตั้งแต่ข้างล่างพี้ห้อยหมากเห็นบ่นี่ นี่ มีหมดขึ้นมา เก็บเป็นสายเป็นสายขึ้นมาพี่น้อง นับน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าจังได๋กะเกิน 100 นะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ พี่น้องเบิ่งเอานะ เห็นบ่ เป็นกิ่มๆกันอยู่จังซี่ล่ะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องหลายครับ อาจจะบ่ถนัดถนีเนาะครับ เพราะว่า <laughs> จับขาตั้งกล้องกันเดี๋ยวไว้นำ แต่ต้นนี้ก็ ไทยเบิ่งรอบสองรอบแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับอันนี้ แต่ว่าสำหรับต้นเตี้ยนะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ที่เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง เห็นบ่ เตี้ยๆนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ กระดกได้ครับนี่ อยู่ระดับนี่ เห็นบ่นี่ นับจากตรงนี้ไปพี่น้องนี่ก็ประมาณนี่ เห็นบ่ ประมาณเข่านี่พี่น้อง โอ้ย มดดำ เห็นบ่ ก็หน่วยงามอยู่ครับนี่ ที่ว่าเฮ็ดแตก ทำสาวมันเนี่ยนะครับนี่ มีสองกิ่งเนี่ยพี่น้อง ต่ำๆนี่ก็เริ่มอันนี้ละ อยู่ข้างๆก็ได้ แต่ว่าพระเอกก็คือนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่นี่ ในเฮิมในเหลืองนี่ มามื้อนี้มาถ่ายแล้วก็สิเก็บซุมมื้อนี้นะครับนี่ ซุมนี้มันเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ โอ้ย มดครับ มดดำ สวนบ่ได้เฮ็ดหยังก็มีมด เห็นบ่พี่น้อง มดดำ นี่กัดมืออยู่ เดี๋ยว ตัดก่อน เออ มด ย่างไปหามันเมื่อกี้พี่น้อง เดี๋ยวผมตั้งอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเด้อ เออ นี่ โอ้ย มดพี่น้อง มด ย่างหะเมื่อกี้เลยพี่น้องนะ <laughs> มันอยู่ต้นน้อยนะ เห็นบ่พี่น้อง งามๆ เห็นบ่ หน่วยเหลืองนี่ ก็คือระดับนี้พี่น้อง คันเฮาปอกเนาะ คันเฮาปอกมันก็สิประมาณว่า ข้างนอกนี่จะออกแข็งๆเลย แต่ว่าข้างในนี่จะพอดีครับ สำหรับคนที่มักกรอบนะครับ นี่พี่น้อง เหลืองหมดอยู่นี่เนาะครับพี่น้อง เหลืองนี่ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ก็เหลืองพี่น้องนี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 พี่น้องได้ซุ่มที่พ่อเก็บมาตรฐานนะพี่น้องนี่ 12 เฉพาะมุมนี้เด้นี่ แต่ว่าซุ่มนี้นี่ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันพอปานใดนี่พี่น้อง แต่ว่ากะแก่แล้วนี่ ซุ่มนี้ ระดับซุ่มนี้มาตรฐานพี่น้อง ระดับกิโลหนึ่งขายง่ายครับนี่ รุ่นมันนี่ขายง่าย โอ้ย มดดำพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ คันสายตาเฮาอาจจะเห็นชัดเนาะครับ ว่ามัน โอ้ เหลืองอร่ามแล้วพี่น้องนี่ แต่ว่าสายตากล้องเนาะครับ มันก็จะได้ประมาณหนึ่งพี่น้องนี่ เห็นบ่ อย่างตัวนี้ครับพี่น้อง คันสังเกตเบิ่งคักๆ เห็นบ่ ต้นๆนี่มันออกเป็นทรงเป็นเหลืองแล้วพี่น้อง นี่คือซุมนี้เฮาเก็บไปกะ นี่บ่เกิน 3 มื้อพี่น้อง คันเบิ่งในนี่คือจังหน่อยบ่แม่นเด้พี่น้องนี่ ระดับกำลังพอดีครับนี่ หน่วยละกิโลหรือกิโลกว่านี่พี่น้องนี่ มาตรฐานที่ว่าคนซื้อกินนะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่แม่นหมดนะ ฝั่งนี่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้องนี่ ฝั่งนี่แก่หมดเลยเห็นบ่นี่ นี่มาตรฐานเด้ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับนี่ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นชัดส่ำใดพี่น้องนี่ ไล่เบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็นี่ละ พาพี่พาน้องมาชมสำหรับต้นนี้นะครับ เก็บแล้วเก็บอีก ถ่ายแล้วถ่ายอีกครับ มันก็ยัง เห็นบ่ครับพี่น้อง ก็ยังขึ้นพุ้นนะ เป็นกิมๆอยู่ บ่รู้จะสรรหาคำใดมาบอก ฝั่งนี้อาจจะบ่งามบ่ดกครับพี่น้อง แต่ว่าคันเลื่อนมาฝั่งนี้เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พุ้นนะ เป็นงนๆกิมๆกันขึ้นพุ้นพี่น้อง เห็นบ่ ก็ยังไอ้ เขาเอิ้นหยัง ก็ยังจะได้เก็บแบบเตี้ยๆง่ายๆได้ไปอีกดนอยู่พี่น้อง พุ้นนะ เห็นบ่ จากที่ก็คือว่าอีกดนนะพี่น้อง แม่นสิผ่านไปอีกจักปีหนึ่ง มันก็ยังบ่ทันยืดหมดเนาะครับพี่น้อง เฮาก็ยังได้เก็บสบายอยู่นี่ เฮาบ่ต้องใส่อีหยังเนาะครับนี่ ง่ายๆ เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็คือเตี้ยเนาะครับ โอ้ย มดหลายพี่น้อง มดมันมา คือเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังนะพี่น้อง บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ใส่อิหยัง ผมก็เหลียวเบิ่งแต่นี่พี่ครับ กล้องมันอยู่ซื่อพี่ <laughs> พี่น้อง ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ อาบเหงื่อละฮ้อน มีฝนมีหยังอยู่ก็ฮ้อน พี่น้องงามๆ กะมาถ่ายนี่ก็จุดประสงค์ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง รีวิวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะครับ ว่าบักหุ่งนี่ คันเฮาปลูกไว้กินเหลือกินเฮาก็ได้ขายเนี่ยก็โอเค กะมีหลายร้อยต้นนะครับ แต่ว่าคันเฮาสิพาย่างสำรวจทั้งหมดกะบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปเบิ่งอันซุมมวลไอ้ต้นเตี้ยๆอีกรอบนึงครับ โอ้ย มด ซุมที่เตี้ยๆติดดินก็มีครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็นี่ละพามาเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าก็อยากถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายๆแง่หลายๆมุมเนาะครับ สำหรับการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะทำบักหุ่งนี่ในสวนเนี่ยพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละ เดี๋ยวถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ผมละเหลียวเบิ่งแต่นี่พี่น้อง <laughs> ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง